โอเคสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย รู้ได้ไงอ่ะว่าเรียนรู้เรื่องน้ำ อ๋อเพราะว่ามันเป็นเรื่องรูปน้ำใช่ไหมคะ เอ๊ะมันจะจริงเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่านะว่าใช้ใช้อย่างไรก็ไม่หมด จริงหรอ จริงไหมเอ่ยไหนใครว่าจริงยกมือ จริงใช้ยังไงก็ไม่หมดเลยเหรอน้ำเนี่ย อ่ะเอามาลงใครบอกว่าไม่จริงยกมือ อ่ะมีคนคิดว่าไม่จริงอยู่100 คน ถึงไหมไม่ถึงนะคะมีคนคิดว่าจริงและไม่จริงนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะแล้วก็มาดูว่าวิธีการอนุรักษ์น้ำเป็นอย่างไร อยากดูหรือยัง อยากดูแล้วนะคะพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกัน หนึ่งสอง
จะพาเพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกับทรัพยากรน้ำและปัญหาของทรัพยากรน้ำตลอดจนการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำว่ามีความสำคัญกับพวกเรายังไงบ้าง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทรัพยากรน้ำกันก่อนนะครับ ว่าทรัพยากรน้ำมีกระบวนการเกิดและหมุนเวียนอย่างไรบ้าง น้ำเป็นทรัพยากรที่สามารถเกิดขึ้นหมุนเวียนได้อยู่เรื่อยๆ ไม่มีวันหมดสิ้น เมื่อแสงแดดส่งมาบนพื้นโลก ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้น้ำจากทะเลและมหาสมุทรหรือแหล่งน้ำต่างๆ ที่มีอยู่เกิดการระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ เมื่อไอน้ำพบกับอากาศที่เย็นกว่า ไอน้ำนั้นจะกลั่นตัวตกมาเป็นฝนอีกครั้ง โลกของเรา
ใครตอบได้ยกมือ เซฟตี้มา เซฟตี้คิดว่า นะคะ มาใกล้ๆก่อนลูกเซฟตี้คิดว่าบนโลกของเรามีพื้นน้ำอยู่กี่ส่วนคะ ถ้าสมมติว่ามีพื้นดินและพื้นน้ำทั้งหมดกี่ส่วนมีพื้นน้ำกี่ส่วน สามส่วนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อย เก่งมากโอเคไปนั่งได้ ครับจริงนักเรียนทราบไหมว่าจริงๆแล้ว มันจะแบ่งออกเป็นน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืด นะคะแบ่งออกเป็นน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดอีกแต่น้ำที่ใช้ได้จริงๆถ้าแบ่งจะเป็น100 ส่วนเลยนะน้ำที่ใช้ได้จริงๆคือน้ำที่อุปโภคบริโภค ได้ทันทีเนี่ย รู้ไหมว่ามันไม่ถึง 1% นะคะนักเรียน ไม่ถึง1 ส่วนหรือไม่ถึง 1% น้ำที่สามารถใช้ได้ทันทีมีแค่ 0.002% ถึงหนึ่งไหมเนี่ย ไม่ถึงนะคะ ใช้ได้แค่นี้เดียวจริงๆนะคะ ใช้ได้แค่นิดเดียว ฉะนั้น ที่ใครบอกว่าใช้แล้วก็ไม่หมดไป จริงไหม จริง แต่ถามว่าน้ำที่ใช้ได้จริงๆเลยอ่ะ มันน้อยมาก มันใช้ได้แค่ 0.002% เท่านั้นสำหรับน้ำที่ใช้ได้จริงๆ ใช้ได้จริงๆก็คือใช้ได้ทันที แต่เอาแล้วที่เหลือล่ะคะ มันต้องมาผ่านอะไรอีกหนึ่งคือกระบวนการกรองต่างๆ ใช่ไหมคะ น้ำในมหาสมุทรน้ำในทะเลเรา มันเยอะจริงๆ แต่มันใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ นะคะ ฉะนั้นเราต้องช่วยกันประหยัดน้ำไหมคะ ประหยัดน้ำแล้วก็ใช้น้ำอย่าง
ประหยัดประหยัด
ประหยัด อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย
น้ำเปล่า
อย่างเช่น เวลาเราจะแปรงฟันนะเป็นตัวนักเรียนเองเนี่ยเราแปรงฟันก็ควรใช้แก้วไปทำอะไรลูกรองน้ำไม่ใช่ว่านักเรียนเปิดน้ำทิ้งไว้เลยโจกโจกเลยแล้วก็แปรงฟันไปด้วย
น้ำประปา
ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องเราต้องใช้ภาชนะ อย่างเช่นแก้วไปรองรับเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาแปรงฟัน ไม่ต้องเปิดน้ำไปด้วยแปรงฟันไปด้วย แค่แบบนี้ก็เป็นการประหยัดน้ำและง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยอ่ะต่อไปนักเรียนจะนำแนวทางนี้ไปปฏิบัติไหม ปฏิบัติอ่ะโอเคเก่งมากนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้เรื่องการอนุรักษ์น้ำเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ค่อยว่ากันใหม่ โอเคไหมคะอ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ